明光买家平我个本经无安，归了江。
กำหนดการงานประจำปี งานศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ลานสัก ตลาดลานสัก อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คืนวันที่ สิบหก ธันวาคม ชมลิเกคณะ รุ่งฟ้า กฤษดา บารมี นุ่น เนตรชนก หรือนุ่น ดำดง ร่วมทำการแสดง ติดต่อจองเก้าอี้ที่เจ๊ปัด ร้านเสื้อผ้าบูติก ข้างร้านเซเว่นใหญ่ ติดกับร้านพัฒนาพาณิชย์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด หก หก เก้า คืนวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พบปะสังสรรค์พร้อมเปียของ และคืนวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ธันวาคม ชมลิเกคณะไพศาลเพียรศิลป์ ฟรี ทุกคืน ลุ้นรางวัลตักไข่ปลา มีรางวัลใหญ่ออกเยอะ ชมการแสดงงิ้วทุกคืน อย่าลืม สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งท้ายปี พบกันที่งานงิ้ว งานประจำปี งานศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ลานสัก ตลาดลานสัก อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี